เกิดมาก็เพิ่งเคยเจอบางคนที่โดนใจแอบมองอยู่นอกใจเพราะข้างในไม่ใช่ฉันจีบใครก็ไม่เป็นช่างยากเย็นช่างยากจังสบตามือไม้สั่นเกิดอาการไม่คุ้นเคยก็ไม่เป็น ไม่รู้เลยอาการที่เป็นอะไรแบบนี้ใครที่รู้ช่วยสอนที หรือผมกำลังจะมีความรักเป็นมือใหม่หัดรักครับอยากจะหัดรักคุณ ถ้าคุณช่วยการุณ
โปรเจกต์นี้ยังไงก็ต้องเป็นของฉัน
เธอจะมั่นใจได้ไงอาจจะเป็นของฉันก็ได้
จะเป็นไปได้ไง นายเคยชนะฉันด้วยเหรอ
ก็ครั้งนี้ไงฉันจะชนะเธอ
หยุด พวกคุณสองคนอ่ะ หยุดเถียงไม่ได้ละ โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ใหม่ ถ้าอยากได้ ก็เขียนโค้ดมาเสนอผม
จะให้แข่งกันทำไมอะคะ ยังไงยังไง เตชินก็ต้องแพ้หนูอยู่แล้วหรือเปล่า
นี่เตชิน คุณส่งพล็อตเรื่องแพ้ของขวัญไปกี่รอบแล้วฮะ รอบเนี้ย ถ้าคุณแพ้ ผมจะไล่คุณออก
โหบอส ก็ พวกนิยายชายคายหรือคู่วายอ่ะ ผมไม่ค่อยถนัดอ่ะเห็นใจผมหน่อยนะครับ
เห็นไหมล่ะคะ ยังไงก็ต้องแพ้อยู่แล้ว จะให้แข่งกันทำไมอีก เตชินเขาถนัดแต่พวกแนวบู๊แอคชั่นแนวสยองขวัญอะไรอย่างเงี้ย แล้วอีกอย่างนะ นายอินเหรอกับคู่วายอ่ะ
เฮ้ยพอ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  พวกคุณสองคนรีบเขียนพล็อตมาเสนอผม แล้วผมจะเป็นคนเลือกเอง ว่าผมจะถูกใจผม
แต่ มันไม่อินอ่ะบกเราจะเขียนออกมาได้ไงอ่ะ
นั่นมันก็เป็นสิ่งที่คุณต้องไปทำการบ้านเอาเป็นว่าคุณเขียนพล็อตเรื่องมาให้ผมดูก่อน ถ้าคุณไม่อยากโดนไล่ออกคุณก็คงทำไม่ได้ก็จะไม่คุณเตชิน
นายไม่มีทางเอาชนะฉันได้หรอก
มั่นใจจังเลยนะ
ก็เห็นสภาพคู่แข่งแล้วนะ
เดี๋ยวนี้นี่ชักจะดูถูกเกินไปแล้วนะ
จนดูถูกไหม นายเคยเสนอพล็อต ชนะฉันด้วยเหรอ ฮะ
เฮ้ยไอ้เต้ สวยแล้วไงวะ ถ้าครั้งนี้ไม่ชนะเนี่ย ตกงานเลยนะเว้ย เฮ้ย
เซอร์ไพรส์ นี่เขาเห็นบีทำงานมาเหนื่อยๆเขาทอดไก่ไว้ให้
อืม ขอบคุณนะครับบีมาเดี๋ยวเขาเข้าไปก่อนเอง โอ้น่ากินจังเลยอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเขาไปเอาส้อมก่อน บีเป็นอะไรหรือเปล่าเขาเห็นบีทำหน้าเครียดๆอะ
ก็นิดหน่อยครับ ก็วันเนี้ยบกให้ผมส่งพล็อตเรื่องใหม่ แล้วผมต้องแข่งกับเพื่อนร่วมงานคนหนึงอ่ะ ที่มันทั้งเก่งกว่าผมแล้วก็ชนะผมทุกโปรเจกต์เลยอะครับบี ผมไม่รู้ทำได้ไหมอ่ะ
บีไม่ต้องเครียดนะเขาเป็นกำลังใจให้
อืม
เขารู้ว่าบีเก่งทำได้อยู่แล้วมา
ขอบคุณครับบีของเขาน่ารักที่สุดเลย
อืม มามามากินไก่ก่อนเร็วเขาทอดไว้ให้
เฮ้ย
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ บีต้องไปอาบน้ำก่อนนะ ไปอาบน้ำเลย
อืมบี งั้น อยากไปเขาหน่อยได้เปล่า
ไม่ได้บีต้องไปอาบน้ำเอง
อืม บี บีต้องอาบให้เขานะ
อืมบีไปอาบเลย
อืม
อ่ะเดี๋ยวเขาส่งหน้าห้องน้ำนะแล้วรีบอาบน้ำนะเดี๋ยวเขารออยู่โต๊ะอาหาร
จริงนะบี
อืม
ไม่อาบให้เขาจริงเหรอ
ไม่บีเข้าไปเลย
จริงนะ
บีนี่เขาทำขนมมาให้บีด้วยแหละ
โอ้ยทำเองเลยเหรอ
ใช่เขาทำเองเลย
ขนมอะไรอ่ะ
มาเดี๋ยวเขา ป้อน
ครับ อืม
อืมอร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยครับ
เอาน้ำด้วยไหมอ่ะ
เอา บีเขาใจดีที่สุดเลย
อืม ทำไมบีดูมุ่งมั่นจะเขียนซีรีส์วายเรื่องนี้จังเลยอ่ะทั้งที่ตัวเองไม่ได้ถนัด
โหยบี ถ้าผมไม่ทำเรื่องเนี้ยผมก็ตกงานนะดิ
บีห้ามตกงานนะไม่งั้นพ่อแม่ของเราสองคนให้เลิกกันแน่เลย
บีไม่เอานะบีไม่เลิกกับเขานะ เขาจะพยายามทำโปรเจกต์ให้สำเร็จ แล้วเขาก็จะมีงานทำต่อพ่อแม่บีก็จะได้ ไว้ใจเขาแล้วก็ให้เราสองคนแต่งงานกันไง
บีต้องตั้งใจทำงานนะเพื่ออนาคตของเราสองคน
ได้ครับสัญญาครับ
โอเคมากอดกัน
อืมเขาเก่งจังเลย
อ๋อนอนแล้วอ่ะเดี๋ยวเขาขอไปนอนก่อนได้ไหม
อืมได้เลยครับบีกันเดี๋ยวขอตามไปนะ
อันนี้บีทานให้หมดด้วยนะ
ได้ครับ
โอเคเขาไปนอนแล้วนะ
ครับผมฝันดีนะบี จะตามไปนะ
นี่เขาลืมบีระวังนะ เขาเป็นห่วงนะ
ครับ ขอบคุณครับไปตามไปนะ
บ๊ายบายโอเคตามมานะ
ครับผม บีถ้าน่าจะง่วงจริง ทำงานต่อไอเต้
เอาทำไมบีตื่นเช้าจังเลยอ่ะ อุ้ย
หน้าผมเป็นคนเพิ่งตื่นเหรอครับบี
อย่าบอกนะว่าบียังไม่ได้นอนอ่ะ
ใช่แต่ผมก็ยังเขียนพล็อตเรื่องไม่ได้ด้วย
อืม ไม่เป็นไรนะบี อ่ะแก มาทำอะไรเนี่ย
สวัสดีจ้ะเพื่อนสาว นี่ ฉันมีของดีมาฝาก อ่ะเอาไป
Thank you นะแก
แต่ว่าฉันไม่อยู่เมามอยต่อนะ เพราะว่าฉันมีธุระต้องไปหาหมูกูต่อ ไปละ
เดี๋ยวเดี๋ยวแก
อะไรเนี่ย
บีเขาคิดอะไรออกแล้ว
เดี๋ยว ชาวบ้านชาวช่องได้ยินว่าไง
บีมานี่เร็ว เขาคิดอะไรออกแล้ว
เดี๋ยวนะ ห้องของพวกแกมันรกเองกับถังขยะอย่างเงี้ย
งานของบีเขาอะ เจเจนนี่แกช่วยบีหน่อยได้ไหมตอนนี้บีกำลังเขียนซีรีส์วายชายรักชายอยู่อะ ได้ไหมนะ
ฮะ เดี๋ยวนะ แก ฉันไม่ใช่นักเขียน แกจะให้ฉันช่วยอะไร
บี อย่ารบกวนเจนนี่เลยเกรงใจเขาเปล่าๆอ่ะ
เต้ ไม่รบกวนอะไร
อันนี้ของฉันจ้ะ ไม่ได้นะ ก็แกเป็นไง แกช่วยแบบแนะนำความรู้สึกอะไรให้บีหน่อยได้ไหมอ่ะเผื่อบีเขาจะได้เขียนดีขึ้น
ความรู้สึกชายรักชายเหรอ ฉันว่า มันก็เหมือนกันนะแก ชายหญิง หญิงชาย ชายชาย เหมือนกันหมดเลยแก เหมือนกันหมดเลยเต้
เหรอครับ แต่ผมไม่ค่อยอินกับบทชายชายด้วยสิครับ
เอางี้ไหม ถ้าไม่อินก็ ลอง เดทกับผู้ชายดู
ฮะ
ฮะ เด็กกับผู้ชาย
เดทกับผู้ชาย
อืม ก็ให้มันรู้ๆไปเลยไง ก็เหมือนกับทำ research อะไรเงี้ยแบบว่าอุ้ยรักผู้ชายเป็นยังไง
จะดีเหรอแก
ฉันแนะนำแล้วนะ ฉันไม่รู้จะแนะนำอะไรแล้วนะฉันก็ช่วยได้แค่เนี้ย
แล้วเขาจะเดทกับใครเหรอ
ฉันนึกออกแล้ว ฉันมีเพื่อนผู้ชายอยู่คนนึง นวัดไอ้แกก็รู้จัก
แล้วแฟนเขาจะไม่ว่าเหรอแก
โอ้ หยุดพูดเรื่องแฟนมันเลยแกตอนเนี้ยมันอกหัก ข้าวปลาก็ไม่ยอมกินนอนซมอยู่ห้องและที่ฉันจะบอกว่าไปหาคู่มัน ไปดูมันหน่อยมันเป็นยังไงบ้างเนี่ยตอนเนี้ย
จะดีเหรอแก
ดีสิก็เหมือนกับว่า ได้ช่วยแฟนแก แล้วก็ได้ช่วยนวัดเขาด้วยไงยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวนะแก
บี เขาว่า เขาทำไม่ไหวหรอก
เต ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้นะถ้าเต ไม่ลองทำเจนก็ไม่รู้จะแนะนำอะไรแล้วอะ
บีลองทำหน่อยได้ไหมไม่งั้นถ้าบีตกงานพ่อแม่เราสองคนเลิกกันแน่
อืมไม่เอานะบีเราไม่เลิกกันนะ เอาวะ ลองดูสักตั้ง เพื่อนนะของเราสองคนนะ
ขอบคุณมากนะบี ฝากด้วยนะแก
ได้จะเพื่อนสาวฉันจัดการให้
Thank you จ้ะ
อ่ะ ฉันกลับแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวฉันไปส่ง
บาย ไม่ต้อง
โอเคเจนนี่
โอเค
โอ้ย อยู่เข้าไปได้ไงเนี่ย ไฟเบอร์ก็ไม่เปิด มืดขนาดนี้อยู่ไหนเนี่ยนวัด นวัด โอ้ยแก พอเลยหยุดดื่มพอได้แล้ว
แหม
นี่ วันๆแกจะดื่มอย่างเดียวไม่กินข้าวกินปลาบ้างเลยหรือไงฮะ
มีอะไร
ฉันมีอะไรให้แกไปทำ ลุกเลยเร็วๆลุกไปอาบน้ำ
ทำอะไร
ไป
ฉันไม่อยากท
มาอาบน้ำก่อนไปเลยนี่เอาผ้าขนหนูไป รีบๆเลยนะมีคนรออยู่
ำเดี๋ยวแป๊บนึงขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดี๋ยวตาม
ไปไหนล่ะแกเนี่ย
ฉันไม่ใช่นักโทษแกนะเว้ยฉันไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียว หรือว่า จะตามเข้าไปด้วยกันปะล่ะ
ได้เหรอ ไปสิ
ทะลึ่งอะไรยายเจนฉันเป็นเพื่อนกันนะเว้ย
จะพูดเล่นนะ รีบๆแล้วกันมีคนรออยู่
ใครอ่ะ
เดี๋ยวมาก็ดูเอง
เออ
ดีกว่าให้เตสั่ง
จะกินอะไรอ่ะ
ขออะไรที่แซ่บๆเหมือน หน้าตาเจนได้ปะ
ตำปลาร้านัวไหม
นัวเลยเหรอ
คุณครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
เอ้านวัดมายืนทำอะไรล่ะนี่มานั่งล่ะ
ขอโทษนะครับที่มาช้า
เต นี่นวัด ที่แนะนำให้รู้จักอ่ะ ส่วนเนี้ยเตชินแฟนหนุ่มของอิงดาวเพื่อนสาวฉันที่แกเคยเจอไง
ลองสั่งอะไรทานก่อนสิครับจะได้ นั่งกินไปคุยไป
ถ้าจะเป็นจะตาย ตอนเนี้ยเป็นคนละคนเลยนะแก
งั้นผมเปิดประเด็นเลยนะ ผมเตชิน ผมเป็นนักเขียนนะครับ แล้วตอนเนี้ยผมมีโปรเจกต์ซีรี่ย์วายอยู่ แต่ว่าผมไม่ค่อยอินกับซีรี่ย์วายสักเท่าไหร่อ่ะ ก็เลยอยากลองทำ research ดู คุณพอจะช่วยอะไรผมหน่อยได้ไหมครับ
แล้วคุณอยากให้ผมช่วยอะไรล่ะครับ
อืม แกก็ช่วยเป็นคู่เดท ให้เตชินเขาทำ research หน่อยไงเขาจะได้มีไอเดียไปเขียนพล็อตเรื่องอะไรนี้แก
ผมไม่เอาด้วยหรอกครับ
คุณช่วยผมหน่อยเถอะนะ ถ้าผมไม่ผ่านโปรเจกต์เนี้ย ผมโดนไล่ออกแน่เลยอ่ะ
อ้าว ไล่ออกก็ไม่เห็นต้องกลัวเลยนี่ครับ ไล่ออกก็หางานใหม่ดิ
ไม่ได้นะ ถ้าผมโดนไล่ออกอ่ะ ผม ต้องเลิกกับแฟนแน่ๆเลยอะครับ ช่วยผมหน่อยนะ
แค่เพียงครั้งแรกที่เราได้สบตาและจนวันนี้ที่เธอไม่เหลือใจ กับฉันที่ยังรักเธอ ในทุกๆครั้งที่เราไม่คุยกันและในบางครั้งที่เธอไม่เลี้ยวแล ได้แต่มองเธออยู่กับเขา ไม่ใช่ไม่รู้แค่ไม่ได้พูดกันไม่แปลว่าฉันไม่ได้คิด แค่เก็บมันไว้เพราะว่าฉันรักกันไป ได้แต่ยอม คำว่ารักจากฉัน จะไม่มีอีกแล้วเธอเห็น